สวัสดีค่ะ ครัวโบราณแม่ปอปา Channel ค่ะ แม่ปอปากะเตรียมข้าวเตรียมของรอน้องสาว น้องสาวเพิ่นว่าสิมาเที่ยวตั้งแต่สงกรานต์เพิ่นบ่ได้มาเนาะจ้า เพิ่นก็เลยมาสองคน เดี๋ยวสิให้รู้จักกับเพิ่นอยู่ดอก แต่ว่าปั่นผ้าห่มไว้รอเพิ่นเบิดน้ำยาปรับผ้านุ่มเป็น 8 ถุง แฟบเบิดนับบ่ถ้วนเลยท่านผู้ชมจ้า รอเพิ่นก่อนเด้อจ้า
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเฮ็ดความสะอาดไว้ให้น้องสาว กลับมาจากไปเฮ็ดเวียกมาท่านผู้ชม กลับมาไปไฮ่มา ไปปลูกของมา มาหาเบิ่ง ห้องนั้นบ่ทันได้มีไผอยู่ เพราะว่ายังบ่ทันมีที่นอน ที่นอนชั่วคราวก่อน อันนี้ก็ที่นอนชั่วคราวจ้ะเอ๋ ที่นอนชั่วคราว ของสำหรับยังบ่ทันเป็นทางการ เพราะว่าทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว แต่ไฟ ไปขอไฟมาประมาณ 2 เดือนแล้วท่านผู้ชม เพิ่นยังบ่ติงคิงแหม เพิ่นยังบ่ติงคิงเลยเด้ ต้องไปหาเพิ่นอยู่ อบต. เพราะว่า เซยตุ๋ย ปันบักหอยไข่วะ โอ้ย เย็น ท่านผู้ชมเอ้ย เปิดประตูออกทุกหม่องทุกบ่อนทุกทางเนี่ย โอ้ย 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 พุ้นล่ะ ลมวีวีพุ้นล่ะ โอ้ย ประตู ประตู โอ้ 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 บ่ได้ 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 โอ้ย เย็น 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 ลมเข้าในบ้านวีวี ท่านผู้ชม เปิดหน้าต่างออกไว้ข้างหลังบ้าน แฮงเย็นคัก ข้างๆ หลังบ้านพุ้นน่ะ ต้นไม้สิหักไปละ ลมทางข้างนอกบ่ทันออกไป เพราะว่า โอ้โห ขนาดเที่ยง เที่ยงบ่ายๆ เด้เนี่ย สุดยอดของลมเย็นสบาย ตีลังกากันเมื่อคืนนี้น้องกำลังมา เดี๋ยวแต่งตัวออกไปหาเพิ่นก่อน ไปรับเอาของก่อนจ้ะ เพราะว่ามาเก็บบ้าน เก็บซ่อง เก็บที่นอน ไอ้ปั่นผ้าห่มเมื่อวาน ปั่นเบิดมื้อ เบิดค่ำ ความฝาผ้าห่มเบิดหกถุง ท่านผู้ชม ปั่นผ้าห่ม ปั่นที่นอนทุกอย่าง ปั่นทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า บาดที่นี่ถึงเวลาที่ต้องไปฮับเพิ่น เพราะว่าสั่งอาหารไว้ ไปฮับเพิ่นอาบน้ำแต่งตัวก่อนเด้อ มื้อแลงเพิ่นจะต้องเฮ็ดแกงเห็ดละโงกกินนำว่าซั่น ตอนนี้ไปกิน ตอนนี้ที่สั่งเพิ่นไว้ แกงหน่อไม้สด หน่อไม้เปอะ แกงเปอะ กับนางหวาน แกงนางหวาน ไปก่อน โอเคจ้า
ขณะนี้เที่ยงแล้วก็แม่ปอปาสั่งเพิ่นเฮ็ดอาหารให้เนาะจ้า สั่งแม่ค้าที่เพิ่นเคยเฮ็ดขายอยู่โลตัสนั่นล่ะ แม่ปอปาสั่งหมกหน่อไม้ 300 บาท แกงเขียวหวาน 300 บาท ต้องไปเอาจ้า ถึงเวลาแล้วจ้า กลับมาแล้วเรียบร้อยท่านผู้ชม ปกติแม่ปอปาเฮ็ดอาหารให้เพิ่นกิน ช่วงแม่ปอปาบ่มีเวลาเฮ็ดแกง ส่วนมากสิเฮ็ดหมกหน่อไม้นั่นแหละ หมก เพิ่นมักหมกหน่อไม้
ร้อนกว่าทำงานอีก
บางเที่ยเฮ็ดหมกหน่อไม้เฮ็ดเป็นมื้อๆเนาะแม่ละแม่ปอปาบ่มีเวลา ต้องสั่ง
ไปนั่งเล่น
อาหารให้เพิ่นกินดีกว่าว่าซี้ล่ะ
นั่งเตียงก่อน
นั่นกับข้าวอาหารก็มาแล้วเด้ แม่ปอปาเพิ่นตักเป็นถุงเป็นถุงให้ท่านผู้ชมบัดนี้นั่งรอเพิ่นเพราะว่าแม่ปอปาเอารถให้พี่ทิดวานพาไปเอา แล้วก็สิไปดักเพิ่นมันบอกว่าไปบ้านก่อนโลดแม่ปอปาต้องนั่งรอตอบคอมเมนต์รอก่อนนี่ไงอาหาร
แล้วของมาเมื่อกี้ท่านผู้ชมเอ้ย นี่ละถุง ชุดละ300เนี่ยแกงเปื้อนี่แกงนางหวาน ซื้อของมามากมายมหาศาลอีกแล้ว รอเพิ่นเพราะว่าซื้อแล้วมาโต๊ะมาวางพร้อม
ปกติแม่ปอปาก็เฮ็ดให้เพิ่นกินน่ะท่านผู้ชม มีช่วงนี้แหละก็คืองานหลายๆก็เลยเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดหมกหน่อไม้ เนาะเพราะว่า เพิ่นก็บอกว่าหมกหน่อไม้บ่มีเอาแกงเปื้อเนาะเอาได้ก็ได้ได้เบิดแม่ปอปาก็ว่าจั่งซี้ว่างๆก็ตอบคอมเมนต์รอเพิ่นก่อนนั่งตอบคอมเมนต์ได้จักคลิปจักคลิปก็ยังดีนะท่านผู้ชมดีกว่านั่งอยู่ซื่อๆรอเพิ่นเพิ่นสิมาฮอดประมาณบ่ายโมงกว่านี่ล่ะตอนนี้ก็บ่ายโมง แล้วล่ะแม่ปอปาว่าตอบคอมเมนต์ไปพลางๆก่อน
วิสัยในรายการขลิบชีวิตจากด้านครับ วันนี้นะครับก็จะมาพูดคุย ซึ่งดาวผู้นั้นคือพุทธ อภิวัน พุทธอภิวันนี้แต่ก่อนนั้นครับไม่ได้ชื่อนี้นะครับ แต่ก่อนเขาชื่อว่า
เดี๋ยวรอน้องสาว
วีรวัฒน์
เฮ้ย
วีรวัฒน์
มาแล้ว
เอาคือว่าจะลูกมานำ โอ้ยไปได้มาไปไปติดไปได้
โอ้ยผู้ใดว่า
ลูกใส่ที่มา
โอ้ยเย็นบ่เปิดให้ซื่อๆไปว่างบ่เปิดไป ออกไป
เอาของในรถลงมาก่อน
เดี๋ยว
เตรียมโต๊ะแล้วจ้าท่านผู้ชมเตรียมโต๊ะซื้อโต๊ะมาพอดีเลยนั่งกินข้างในนี่ล่ะโลดอ่ะเพราะว่าสิคร้านนั่งไปในครัวนี่มีแกงเปอะมีแกงนางหวาน ท่านผู้ชมแกงเปอะแกงหมกหน่อไม้นะมีพริกมีพายมีป่นมีหยังมากินนำกันหิวคักหิวแน่แกงนางหวานตั้ง10ถุงแกงเปอะตั้ง10ถุงท่านผู้ชมซื้อมาเพื่อไว้กิน นะโอ้ยมีหลากหลายท่านผู้ชม มีทั้งป่นมีทั้งหยังเพราะว่ากินข้าวกันแบบว่า ปันชกมวยละบ้านแม่ปอปาบัดที่นี่ มีทุเรียนเพิ่นซื้อของมามากมายมีหน่อไม้ท่านผู้ชมแล้วก็ส้มผักพร้อม มีมากมายมหาศาลเลยมีทุเรียนพร้อมท่านผู้ชมเอ้ยมากินนำกันเลย
ท่านผู้ชมเอ้ย
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
ซื้อมา3 ถุง4 ถุงอันนั้นก็ 10 ถุงมาแกงเปื้อ
ทุเรียนแซ่บๆนัวๆมีครบทุกอย่างเลยมีครบทุกอย่างท่านผู้ชมจ้า
อันนี้ก็10 ถุงแกงนางหวาน ที่เอาไว้ แช่ตู้เย็นไปกินมื้อเช้าล่ะ
มีฮอด
อันนี้ ของกินเอ้ยกินจนว่าอิ่มเนาะยายเนาะจุกบ่ยาย
องุ่นองุ่นแบบแซ่บมากเลยท่านผู้ชมคุณยายพุ่นน่ะ คุณยายปัน
แล้วจุกบ่
วาน คุณยายบ่ได้พ้อหยังท่านผู้ชม
ยายบอกว่าว่าจุกว่าให้กินอย่างเลย
คุณยายมักองุ่นคุณยายชอบองุ่นกับทุเรียน
นี่ ยาย
คุณยายก็ชอบทุเรียนคือกัน
เออยาย
ซื้อมาแต่ละเที่ยคุณยายเอาไว้เทียละ3-4มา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 นั่งกินนำกันบัดทีนี้นั่งกินแล้วเด้หิวแล้วเด้ท่านผู้ชมหิวมากๆแล้ว
ครับ
กินบ่ปากบ่ติ่งแล้วเด้บาดทีนี้ มากินนำกันเด้อจ้า
เพราะว่า เอาแล้วน้ำทำกุ้งมันต้องกิน เพราะว่า
ขนมนางเล็ดนางเล็ดนางเล็ด
เรื่องว่าขาย อุ้ยเขาก็ขาย
เฮ็ดละโงกไปเก็บในป่ามาหันท่านผู้ชมนี่ ซื้อถุงละ100โอ้เห็ดละโงกอย่างมางามกระดอกกระเดียดเนี่ย
อันนี้เนาะ
มาจากวังภูเขียววังน้ำเขียว
เอามาด้วยเหรอ แม่เป็น แข็งกินไม่ได้ จังว่า
โชคดีจังเลย
ต้องลืม
สองพี่น้องก็พากันบ้านเนาะ พูดอะไร
แม่ต้องเอาอัน
มือทำอย่างขบวนเนี่ย
แม่ต้องเอาอันนี้ไง
เออเฮีย
ใหญ่ไปก่อน มือน่ะมันก็บานดอก
ท่านผู้ชม
โอ้ยยายเป็ดเจ้าก็ดึงไปทัวเนาะ
โอ้ยเอาไปสต็อปเลย เอาไปใส่ตู้เย็นสต็อปไปเลย
เอาไปใส่ที่หลังเจ้า
ป๊า ด
แล้วตอนเผาเนาะเรือมันเผา
มันแข็งแบบตอนเขาเห็นไปขายเนาะเดี๋ยวน้องซื้อหลาย
แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์
ทุเรียนกำลังเสียบเลยท่านผู้ชม3ลูก3ลูก
ต้น อันนั้นน่ะ
กรอบนอกนุ่มในกรอบนอกนุ่มใน
แล้วตัวช่วยเขาได้ เด้เป็ดอ่ะ
ได้นะคนที่กิน
ว่ากินจังไหน
ยังไม่กิน
กินที่เจ้าแบบไปแต่มันเสีย
เล่นมาบ้าง แซ่บเลยโทรศัพท์อุ่นกินเหรอ เพราะมันเป็นของใหม่ หน่อยหลายคนได้ที่
โอ้ยอันนี้ถูก ขายถูกเลยเนี่ย ละโงก ที่
ปกติขายราคาสูงกว่านี้
ชื่อจะใส่
คือด้วยเขาจ้างเขียว
โอ้
เย็นของวันนี้เราจะท่านผู้ชมตกเย็นมากอะ พากันไปเที่ยวสวนพาน้องไปเที่ยวสวนเนาะจ้าแล้วก็ตกเย็นมากลับบ้านมาหลับมานอนท่านผู้ชมจ๋าตื่นมื้อเช้ามื้ออื่นเช้าก็ต้องไปใส่บาตรไปใส่บาตรกับแม่ปอป่าเช้านี้จ้ามาสองคนกับครูริตาค่ะคุณพิมพ์ชนายังบ่ตื่นจ้าแม่ปอป่ามาใส่บาตรแต่เช้าให้พี่ติ๋มถือกล้องให้ดูพี่ติ๋มมาถือกล้องให้แม่ปอป่าดู
ที่กูอยู่ซื้อใด กดยังพี่ใส่ลูก
ยัง
ค่อยกดให้แล้ว
ดิ
เออพวกเราจะไปนั่งพวกเราจะไปยืนพวกเรา เจ้าพี่
นี่
คุณยายแกงเห็ดให้จ้า แม่ปอปากะตื่นแต่เช้าให้คุณยายแกงเห็ดระโงกจ้ะแกงเห็ดระโงก
ได้มาซั่นน่ะ
ขอตรงตัว
ไปทางไหน
คุณยายแล้วก็มา วัดต่างหากเอาทุเรียน ว่าสิมาใส่ให้หลวงพ่อเป็นลูกเกรงใจหลวงพ่อก็เลยผ่าเป็นชิ้นแล้วก็ให้คุณยายเอาไปให้วัดอีกจ้ะ เอาไปถวายตอนเช้าอีกคุณยายไปจังหันต่างหาก
กล้องแค่นี้มันน้ำบวชแต่
เดี๋ยวกูเฮ็ดใส่สายให้เด้ อันนี้เฮ็ดใส่สายให้เด้
โอ้มันต้องค่อยขึ้น
อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง ไม่กลับ
มื้ออื่นค่ะ
ไม่กล้าจะ
อื่นวันอาทิตย์เนี่ย
โอเคจะไปเอากระเป๋าไป
จากนี้สิพาคุริตาไปเบิ่งสวนไปเที่ยวสวนก่อนเพิ่นสิไปนั่งสมาธิอยู่สวนจ้าไปนำกัน
เสร็จสรรพเรียบร้อย แม่นหยัง เตะต่อเอาตัว
บ้านไผเนี่ย
บ้านเดือนละ70,000ใส่บาตรเสร็จแล้วก็พาน้องมาย่างเบิ่งสวนแต่ว่ามื้อนี้ แม่ปอปาปิดงานมื้อหนึ่ง หยุดงานวันหนึ่งค่ะท่านผู้ชม เพราะว่า น้องมาหา ครูริต้าเดี๋ยวแม่ปอปาขึ้นภาพให้เบิ่ง ครูริต้าผู้ใดสนใจเข้าไป เรียนรู้นำเราเด้อเราเป็นเกือบสิเป็น อาจารย์สมบูรณ์แบบแล้วจ้าอาจารย์ด้านใดก็ไปเบิ่งเอาก็แล้วกันจ้าแต่ตอนนี้บ่เผยภาพแล้วดอกเดี๋ยวอีกจักหน่อยจะเผยภาพเราให้เบิ่งจ้า เนี่ยเราสิมาเสียหญ้าคาซอยแม่ปอปาจ้าท่านผู้ชมจ้าเนี่ยคาหน้าหวายเราสิมาดึงหญ้าหวาย เห็นบ่ ตะเว็นขึ้นแย่หูตาแล้วแย่หูตาแล้วเพราะว่า7 โมง ถ้ามาตี 5ตะเว็นสุพอหุ่มหู หุ่มหูนี่แหละ หญ้าคาข่อยก็บ่ทันได้แล้ว เสียดีเสียได้ แต่ว่ามันรก มันเอายาก เสียดีเสียดาย เนี่ย เธอ ภูริตา เฮาเฮ็ดร้านกาแฟขึ้นมาจักหน่อยหนึ่ง แต่ว่าบ่ได้เอามากินกาแฟกันชิวๆกันซื่อๆ บ่ได้ขายนะ เฮ็ดแบบว่า เฮ็ดขึ้นเลยมาจักหน่อยหนึ่ง บ่เฮ็ดสูงหลายนะ เฮ็ดเลี้ยวเลี้ยวไปข้างบนนะ ต้องต้นแดงเนี่ย เฮ็ดกินชิวๆกันซื่อๆ ฮึบ หมามาแล้วจ้า มาแล้ว มาแล้ว พ่อใหญ่จ่องหายไปแล้ว บ่มาอยู่บ้าน บ่มาหาลูกเต้าเลย นางเอ้ย บรรยากาศดีๆ วันนี้มองไม่เห็นภูเขา เพราะว่าฝ้าปิด ฝ้าปิด ฟ้าหมอกหมอกมัวมัวปิด ถ้ามีก้อนเมฆ มันสิเห็นดีอยู่ มื้อนี้บ่เห็นภูเขา เพราะว่ามันมืด มันได้เห็นลางๆอยู่ เห็นลางๆอยู่พุ้น เอาอาหารมาให้หมาน้อยนำ กินบัวนำกันท่านผู้ชม มากินบัว หญ้านี่มันรื้อง่าย คุยตา หญ้านี่มันรื้อง่าย รื้อเป็นปุ๋ยเลย วันนี้เป็นวัน relax นะท่านผู้ชมเอ้ย relax วันเดียว ว่าจะไปหานวดอยู่ หมอนวดก็บ่มาหา บ่มาให้ เอิ้นหมอนวดมานวดให้ น้องสาวเพิ่นสินวด คุณหมอมานวดให้ ชมเอ้ย บัวแล้งน้ำ บัดนี้เฮาก็ปลูกต้นไม้แป๊บเดียวมันใหญ่เด้อ บ่ถึง 2 ปีมันเป็นงามบัดนี้ อุ้ย งามดี ใหญ่ไป
ครูริต้าเพิ่นขอนั่งสมาธิอยู่ครึ่งชั่วโมง10 นาทีแม่ปอปาต่อให้ว่าครึ่งชั่วโมงไปโลดเดี๋ยวแม่ปอปาเสียหญ้าหม้องนี้ก่อนมันแข้วเนี่ยเพราะว่า ที่แม่ปอปาพาเสียตกมาร่องมาไว้ร่องเพิ่นเนี่ยฝนตกใส่มันคืนแหมต้องมาเสียก่อนรอเพิ่นนั่งสมาธิเอาครึ่งชั่วโมงโลดแม่ปอปาว่าจั่งซี้ล่ะมันแข้วเสียได้สองร่องท่านผู้ชม เพราะว่า นี่ จั่งใด หกหลายหกหลายเพราะว่าแม่ปอปาเสียลงมาไว้ร่องมันแม่นบ่คิดว่ามันสิตายฝนตกมาใส่ดู๋ๆมันก็เลยเฮ็ดให้ บ่ตาย
ไปบัดนี้ สิได้ไปเข้าไปบ้าน พาไปกินข้าวง่าย
ต้นกุงต้นนี้สูงอีหลีท่านผู้ชมสูงสูงแบบว่า ทั้งใหญ่ทั้งยาวใหญ่ได้แต่ในกล่องน้อยๆจริงๆแล้ว ใหญ่สองคนหุ้มพู้นล่ะไป อายุประมาณ
กรุงต้นนี้ราคาประมาณ อยู่ที่ เกือบ50 ปีแล้วล่ะ40 กว่าปีแล้ว42 ปีแล้วต้นนี้ แบบป่าตะไคร้เย็นๆสบายอยู่กับต้นโฮมแดงนี่ล่ะ บรรยากาศสดชื่นตะไคร้ที่ปลูกก่อน ปลูกได้เกือบสิ2 เดือนแล้ว เกือบสิ2 เดือนแล้ว นี่ กับเย็นๆลมวอยๆลมวอยๆอยู่ข้างสระ หน้าใดหน้าใดก็เย็น เที่ยงก็เย็น บ่ายก็เย็นแลงก็เย็นลมก็เย็น เย็นอย่างมากมายนะจ้า
ท่านผู้ชมจ๋าถึงเวลาสิพาเพิ่นไปกินข้าวงายแล้วไปตลาดกันน้องสาวสิพาไปซื้อตลาดเหมาตลาดเหมาทุเรียนมาเท่าใดซื้อทุเรียนมาเท่าใดไปเบิ่งไฮไลท์กันเลยจ้าไฮไลท์สิกินมื้ออื่นแม่ปอปาสิเฮ็ดคลิปอยู่ 2-3 คลิปเด้อจ้า
เออไล่ได้มื้อใด
สำเร็จกับครูครูเขียนไว้แล้วใช่ไหม
เบิ่งถ่ายให้
อ่ะของใช่ใช่
สำเร็จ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 อะ
อ่ะ
ไอเนี้ยไลฟ์เนี้ยนะคะ
โอ้โห เจ๊อ่ะให้เจ้าก่อน
เอาแม่กล้องจับกล้องสิจับกล้อง
ต้องไปบ้านบางแคเป็นเพื่อนกัน
อะไร
จับ
ครับสายสอง
จอกรับกล้อง
อ่ะให้เจ้าก่อนให้เจ้าชิมก่อนมาพี่แม่เจ้ามาเข้ากล่องมา
อะไรหรอใส่อ้างว้างเลยเหรอคะ ชื่นชมความไม่ย่อท้อของคุณครูมากค่ะเนี่ยครูเควินก็แบบให้กำลังใจคุณครูทุกไลฟ์เลยนะคะครูเควินเนี่ยอยู่กับครูวันนี้กับอีตวาเนี่ยพอๆกันเลยนะคะ
เดี๋ยว ท่ออีกแล้ว นางก็ชอบยอดท่อ โอ้ยเม็ด
ทุกคนรู้เลยว่าครูไม่มีความย่อท้อจริง
เม็ดนิดเดียว
เม็ดน้อยเดียวเลย
แล้วคุณครูพลังงานข้างในของครูนะครูไม่เคยสงสัยเลยนะว่าครูจะไลฟ์ไม่ได้
อ่า เนี่ย เนี่ย
เหมือนกับที่ครูไม่เคยสงสัยว่าครูจะไม่สำเร็จอะครูสำเร็จแน่ครูบอกเลยเพราะครูเป็นคนที่มีจิตใจแบบนี้ไงจิตใจที่มันไม่ย่อท้อออกไปก่อนนะคะ
อร่อยไหม เดี๋ยว อืมหอม อืม
ครั้งนี้ครูก็แชร์ไม่ได้ครูฝากทุกคนแชร์ด้วยนะ
อืม
ให้เขาได้รับพลังงานของความสำเร็จไปด้วยกัน
อืม
หอมไหม
ให้เขาได้รู้ว่า
หอมเนาะ
อืม
โลกใบนี้
เนื้อมันจะ
มันยังมีคนอย่างพวกเรา
ดีกว่าที่เราเนาะ มันหอมกว่า
คนที่สำเร็จ คนที่มันไม่ย่อท้อต่ออะไรอะนะคะ
อืม อืม
เหมือนคังคู่ใบเหมือนกันครูคิดนะ
สุดยอด
วันนี้ฉันต้องมาแปลก
เนื้อแบบ
ฉันจะต้องมาแปลกให้ได้ฉันต้องเป็นคังคูใบให้ได้เฮ้ยแล้วจุดนี้มันจุดยังไงวะเอาไปหาข้อมูลอ๋อ
นุ่มแต่ว่าแห้งเนื้อแห้งแบบว่าชนิดที่แบบ อร่อยอะท่านผู้ชม อืม
มันจุดแบบนี้ยังไง ลิปสติกสีแดงอยู่ไหน มันต้องมี มันต้องหา มันต้องเจอ มีจริงๆด้วยในกระเป๋า
เห็นไหม งามแฮะ
อ้าว แล้วแว่นตา
อืม
เอลองหา
มีแว่นตาอยู่อันนึงอ่ะ
อืม
หาแว่นตา
สวยไหม
ทุกคนได้แว่นตาอีก
มันดีกว่าร้านนั้นที่เราไปซื้ออีก
คราวนี้ไอ้ที่เราคิดว่ามันยากที่สุดแต่เราไม่ย่อท้อเราคิดว่าเราจะหาได้
อืม สวยอ่ะ
คือไอ้ผ้าโพกผมสีขาวอ่ะ ไอ้ผ้าโพกผมอยู่ไหน
โอ้ยเต้มันสวยดูดิ
ลองหาในตู้ซิเผื่อมันมี
ดูดิ
อืม
ทุกคนก็ได้เจอในสภาพนั้นอ่ะ มีจริงๆผ้าขาวอ่ะทุกคน มีจริงๆอย่างที่ทุกคนเห็นทุกอย่างมันเป๊ะไปหมดเลยอ่ะ
หลอกตา
มันไม่น่าเชื่อ ก็มันก็ต้องเชื่อเพราะพลังงานข้างใน
คือให้เรา
เราไม่เชื่อว่าเราจะหาไม่ได้
ต้องมัน
เหมือนวันนี้ได้โกไลฟ์แล้วนะคะ
กินระวัง ย่ำดีๆมีสติ
โดนอีกแล้วหรอพี่มาร์คดุแฮะวินะคะ เจ้าแม่กฎแรงดึงดูดของเรามาแล้วนะคะ คุณป้าลิปสติกสีแดงคุณครูทศมาซะอย่างนี้เลยโคตรน่ารักเลยนะคะ
ท่านผู้ชม
ติดไงพลังงานติดกันดูไลฟ์ครู
เพิ่นเป็นคนที่ชอบ
ลิซ่าแล้วพลังงานติดกันไปครูทศเป็นไลฟ์ต่อนี่แดงติดนี่ไปเลยเห็นป่ะ
ทุเรียนมากๆเลยเพิ่นกินบ่ไหวเพิ่นแก่ให้หมู่ เพิ่นกินประมาณ 2-4ลูกแล้ว
เลิศ ทุกอย่างพลังงานมันเหมือนกันได้ ทุกคนที่อยู่กับไลฟ์ของครูตอนนี้ได้รับ
แกะให้หลาน
ดาด
ครูหยังก่อนครูหยังก่อน
พลังงานความสำเร็จ
โค้ชพี่พิมพ์
วันนี้ครู go live แบบว่ามาราธอนมาก
โค้ชพี่พิมพ์
จนไลฟ์ได้วันนี้ไปทุกคน
นั้นครูลิต้าก็ไลฟ์อยู่
ทุกคนถ้าไม่สะดุดพิมพ์ yes มาเร็ว yes เอาความสำเร็จไปทุกคนเพราะว่าวันนี้เราสะดุดตลอด
ครูลิต้า ก็ไลฟ์อยู่ค่ะ ดีๆกินดีๆ
6 ไลฟ์นั้นสะดุดตลอด
ยอท่อ
แต่ไลฟ์นี้ยังไม่สะดุดพิมพ์ yes มา
อืม
ใครอยู่
อื้อหือหอมแบบไม่เปรี้ยวเลย
เป็นคังคู่ใบเป็นได้สุดยอด
อืม
แต่ถ้าเป็นคังคกใบ
หอมนิ่มมากเลย
น่าจะ
แบบว่า
เห็นใจหลายเด้อคิดว่า
ลูกนึงไปหมดแล้วสอง
แซ่บกว่าหน่วยน้อยเราอีก
ตลกอ่ะน่ารักน่ารักคุณวิต้าบอกแชร์แชร์
อืม มันอร่อย
ถูก
แชร์
อ่ะ
กว่าอีก
นะคะน่ารักมากน่ารักมาก
ถูกกว่าเยอะเนาะเต้เนาะ
ไล่สวัสดีก่อนนะ
แต่กี้แม่นเขาขายโลละ 150 พู้นน่ะ
ตอนนี้นะคะมีอาจารย์ออสตินนะคะ
เออ
เจ้าพ่อ
แบบว่า
หอมอ่ะอัน
กฎแรงดึงดูด
เม็ด
นี้หอมเมื่อกี้ฉันกินแค่เสี้ยวเดียวหอมเลยเจ๊เจ๊กัดเลย
มีคุณลิซาเบธเจ้าแม กแรงดึงดูดนะคะคุณเควินนะคะ
เจ๊กัด
เจ้าแห่งความคิดเป็นผู้นำทางด้าน
อืม
เอออย่างนี้แหละเออ
ความคิดสอนเกี่ยวกับธุรกิจในโลกออนไลน์นะคะ
ดูเม็ดก็ไม่มีเลยโอ้โห
ได้ส่งพลังงานอบอุ่นมากนะคะ คุณเควินนะ แล้วก็ครูเซรานะคะครูสายจิตวิญญาณนะอันนี้ไปติดตามได้นะคะคุณดาริต้า
ดูฝั่งนี้เขาก่อนคุณลิต้า นี่นี่ คอยดูนะ
คุณดาริต้าเป็นลูกศิษย์ที่เก่งเกี่ยวกับไอทีเก่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน
เต้ โอ้ย
TikTok มากๆลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากๆนะคะ
สวยมาก
เราไล่สวัสดีกันค่ะทุกคนเราจะไม่ทิ้งกันนะคะ
สวยมากค่ะ
อีควานี่
ยังไม่ทิ้ง
ท่านผู้ชมจ๋าเสียงเจียวเจียวอยู่นั่นบ่แม่นไผดอกจ้าน้องสาว แม่ปอปาครูริตาจ้าเพิ่นสอนลูกศิษย์เพิ่นอยู่ในออนไลน์แล้วก็ไลฟ์สด เดี๋ยวมื้ออื่นแม่ปอปาก็สิเข้าในไลฟ์สดนำเพิ่นแม่ปอปาสิถ่ายคลิปไปให้เบิ่งนำจ้าแล้วก็สิได้รู้จักกับเพิ่นเนาะจ้าเนาะนี่แม่ปอปาเบิดทุเรียนเท่าใดเบิดจักลูกมื้ออื่นเจอกันจ้า